ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน QR Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป โลกแห่งเหล่าทวยเทพ ตอนที่ 52 นักเรียนผลการเรียนเอรวด หนังสือคาถาหมายถึงหนังสือเวทมนต์ เลเกอร์ครางออกมาอย่างเย็นชาและพูดว่า เสื้อผ้าของเจ้ามีรูหลายรูแต่รูกลมหลายรูนั้นพิเศษมากเห็นได้ชัดว่ามันถูกสร้างโดยกรงเล็บของสัตว์อสูรเวทมนต์ที่มีพลังเวท กรงเล็บทิ้งรูกลมๆไว้ในเสื้อผ้าของเจ้าแต่ไม่ได้ทำร้ายผิวของเจ้า ดังนั้นเราจึงสรุปความยาวของกรงเล็บของสัตว์อสูรได้ จากนั้นเราสามารถประมาณขนาดของกรงเล็บตามระยะห่างระหว่างรูต่างๆมีเพียงประมาณ 12 สัตว์อสูรเวทมนต์เหล็กดำหรือทองแดงที่มีกรงเล็บยาวและขนาดนี้ เลเกอร์กล่าวต่อ นอกจากนี้ส่วนหนึ่งของรูในเสื้อผ้าของเจ้าบางมากพวกมันไม่ได้ถูกเคี่ยวฉีกเห็นได้ชัดว่าพวกมันถูกสร้างขึ้นด้วยขนของสัตว์อสูรเวทมนต์ที่แหลมคมหรือกรงเล็บเล็กๆมีเครื่องหมายกรงเล็บที่เราสร้างขึ้นก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งหมายความว่าบาดแผลเหล่านี้เกิดจากขนสัตว์อสูรเวทมนต์ที่แหลมคมมีสัตว์อสูรเวทมนต์มากมายที่มีขนแบบนั้นมากกว่า 30 ตัวในระดับเหล็กดำหรือทองแดง เห็นได้ชัดว่าผิวของเจ้าได้รับบาดเจ็บจากความหนาวเย็นซึ่งหมายความว่าสัตว์อสูรเวทมนต์เป็นธาตุน้ำแข็งรอยขีดข่วนบนผิวของเจ้ามีเอกลักษณ์มาก พวกมันถูกยับยั้งโดยเจตนานี้แสดงให้เห็นว่าสัตว์อสูรเวทมนต์สามารถควบคุมความแข็งแกร่งของพวกมันได้ดีเยี่ยม เป็นที่ชัดเจนว่ามีเพียงหมาป่าเยือกแข็งเท่านั้นที่ตรงตามความเป็นไปได้ทั้งหมดเหล่านี้ นอกจากนี้อาจารย์นีเดิลยังเชี่ยวชาญด้านเวทมนต์ธาตุน้ำแข็งหมาป่าน้ำแข็งที่เขาเรียกออกมานั้นทรงพลังอย่างยิ่งและไม่น่าแปลกใจเลยที่มันจะสามารถควบคุมความแข็งแกร่งของมันได้อย่างแม่นยำเช่นนี้ ซูเย่มองไปที่เลเกอร์อย่างมึนงงพวกเขาอยู่ชั้นเดียวกันแน่หรือเปล่าพวกเขากำลังเรียนวิชาเดียวกันไหม อีเบิร์ตกล่าวอย่างอิจฉาว่าเขาเก็บวิชาปีที่2ทั้งหมดไว้ในหนังสือเวทมนต์ของเขาในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนตอนนี้เขาน่าจะศึกษามันเสร็จแล้ว ทั้งหมดนั้นเลยเลเกอร์เสริม จากนั้นเลเกอร์ก็กล่าวว่าไม่น่าแปลกใจเลยสู่เย่เจ้าได้ก้าวไปสู่ระดับของผู้วิเศษฝึกหัดแล้วใช่ไหม มิฉะนั้นอาจารย์นีเดิลจะไม่ให้การฝึกอบรมพิเศษแก่เจ้า2 วันติดต่อกันเนื่องจากอาจารย์นีเดิลมีหมาป่าเยือกแข็งเพื่อช่วยเจ้าฝึกฝน หมายความว่าสัตว์อสูรเวทมนต์ธรรมดาจะไม่ท้าทายสำหรับเจ้า นี่ยังหมายความว่าอย่างน้อยเจ้าจะเข้าใจคาถาพิเศษหนึ่งอย่างมันช้าเกินไปที่จะเรียนรู้คาถาอื่นๆคาถาที่น่ารังเกียจที่สามารถเชี่ยวชาญได้อย่างรวดเร็วนั่นควรเป็นเชือกวิเศษใช่ไหม ข้าสงสัยว่าทำไมเข็มขัดของเจ้าถึงนูนเล็กน้อยในขณะที่รอบเอวของอาจารย์นีเดิลดูเหมือนจะบางลงปรากฏว่าเขาได้มอบเชือกวัววิเศษให้กับเจ้าแล้วนี่เอง ซูเย่ยิ้มอย่างผิดหวังนี่เป็นสมองของนักเรียนที่มีผลการเรียนเอรวดหรือไม่ เลเกอร์กล่าวต่อว่าตอนนี้ข้าจำได้แล้วระหว่างชั้นเรียนการทำสมาธิอาจารย์นีเดิลกล่าวว่าเขาสามารถมองเห็นได้ว่านักเรียนกำลังเข้าใกล้แสงแดนศักดิ์สิทธิ์หรือไม่เขาหมายถึงเจ้าใช่ไหมข้ายังจำทิศทางการจ้องมองของอาจารย์นีเดิลในวันนั้นได้ฮัตตันถูกบิดาทุบตีเพราะเขารู้ว่าเจ้าเป็นผู้วิเศษฝึกหัดเมื่อวานนี้ใช่ไหม อาจารย์นีเดิลไม่ได้โกรธที่เจ้ามาสายเมื่อวานนี้เพราะเขารู้ว่าเจ้าก้าวหน้าแล้วเมื่อเห็นเจ้า แต่เจ้าไม่ได้เลื่อนระดับโดยตรงในชั้นเรียนการทำสมาธิซึ่งหมายความว่าเจ้าก้าวหน้าหลังจากเจ้ากลับบ้านในวันแรกและทำสมาธิ สายตาของนักเรียนคนอื่นๆจ้องมองไปมาระหว่างพวกเขาสองคนทันใดนั้นพวกเขาก็รู้สึกว่านักเรียนชั้นยอดสองคนนี้กำลังประจันหน้ากันโดยใช้วิธีการที่แตกต่างกันมันน่าตื่นเต้น ไม่นานนักเรียนบางคนก็รู้สึกตัวทำไมพวกเขาถึงได้ล้อเลียนซูเย่ในอดีต ฮอตตกตะลึงเขาพึมพำกับตัวเองว่าซูเย่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้แล้วหรือ พาลอสนั่งตัวตรงด้วยท่าทางหยิ่งปกติของเธอมีแววภาคภูมิใจในดวงตาของเธอราวกับจะบอกว่าเธอสังเกตเห็นทั้งหมดนี้มานานแล้ว โรลอนสังเกตซูเย่อย่างจริงจังเขาวางมือบนเสื้อคลุมหนังและเกาเบาๆในไม่ช้าเขาก็ขุดผู้ชิ้นเล็กชิ้นหนึ่งออกมา ซูเย่กระแอมเบาๆและพูดว่าเจ้าพูดเกินจริงเลยเกอข้าแค่โชคดีและพบแสงแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ดีดังนั้นข้าจึงเข้าใกล้อีกขั้นหนึ่งเมื่อถึงความก้าวหน้า เจ้าควรมีพรสวรรค์อันยิ่งใหญ่ในแง่ของการทำสมาธิสินะเลเกอเปล่งเสียงการอนุมานครั้งสุดท้ายของเขา ซูเย่ต่อสู้กับความอยากกลอกตาเด็กสมัยนี้ฉลาดกันหมดเลยหรือไง ในขณะนี้รูปลักษณ์ที่ทุกคนมอบให้ซูเย่เปลี่ยนไป ทุกคนรู้ว่าการได้ผลการเรียนดีในการศึกษาช่วยพวกเขาในด้านเวทมนต์ อย่างไรก็ตามพวกเขารู้ดีว่าแม้แต่ความสามารถความจำแบบภาพบันทึกก็ไม่ได้ดีเท่ากับความสามารถในการทำสมาธิในโลกแห่งเวทมนต์ ในกรีดผู้วิเศษที่มีความรู้จะไม่สามารถเอาชนะผู้วิเศษที่สามารถต่อสู้ได้ อีเบิร์ตกล่าวด้วยความอิจฉาว่าความทรงจำภาพถ่ายสามารถทำได้โดยใช้คาถาในตำนานแต่ปัจจุบันยังไม่มีใครที่สามารถฝึกฝนจิตวิญญาณด้วยพรสวรรค์ในการทำสมาธิได้ซูเย่เจ้าโชคดีแน่นอนข้าทำไม่ได้ข้านั้นโชคไม่ดีเกินไป ซูเย่กลับไปที่ที่นั่งและดูหนังสือเวทมนต์ของเขาเขาอยากจะบอกว่าเขาไม่มีความสามารถพิเศษในการทำสมาธิและพบว่าเขาประสบความสำเร็จในการทำสมาธิโดยใช้วิธีการที่ถูกต้องและฝึกฝนอย่างขมขื่นเป็นเวลาหลายปี ปีแรกของการฝึกสติเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเขาไม่สามารถรับมือกับสิ่งต่างๆได้และเต็มไปด้วยความสงสัยและสติหลุดอยู่ตลอดเวลา เขายังถูกเยาะเย้ยและถูกเรียกว่าไร้ประโยชน์เขายังยอมแพ้หลายครั้งเขาได้บรรลุถึงสภาวะเช่นนั้นด้วยการใช้วิธีการที่ถูกต้อง ความพยายามความถ่อมตนความภาคเพียรและความอดทนที่ถูกต้อง เขาไม่เห็นผลในปีแรกของการฝึกมันได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีประโยชน์ในภายหลังเท่านั้นเขาจะยอมแพ้ถ้าเขามองการใกล้เกินไป มันอาจจะไม่ใช่โชคจู่ๆเลเกอร์ก็พูดขึ้น พาลอสโรลอนและคนอื่นๆอีก 2-3 คนที่ได้ผลการเรียนดีที่สุดในชั้นเรียนก็พยักหน้าพร้อมกัน ฮอตชะงักครู่หนึ่งแล้วพูดว่าข้าก็คิดว่าเลเกอร์มีเหตุผลพวกเจ้าไม่ได้สังเกตหรือว่าทัศนคติและการศึกษาของซูเย่ในเทอมนี้เปลี่ยนไปเขาเคยชอบที่จะจ้องขโมงไปในอวกาศแต่ตอนนี้เขาชอบที่จะเรียนร่วมกับข้า อีเบิร์ตส่ายหัวและพูดว่าข้าคงจะสามารถเรียนอย่างจริงจังได้เช่นกันถ้าข้ามีความสามารถของเขา ในขณะนี้เกิดความโกลาหลมาจากนอกห้องเรียนนักเรียนหลายคนมองออกไปนอกหน้าต่าง พวกเขาเห็นพวกนักเรียนชั้นปีสูงกำลังเดินออกไปข้างนอกด้วยจิตวิญญาณอันสูงส่ง ทันใดนั้นฮอตก็ตบต้นขาของเขาและพูดว่าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพวกเขาถึงตื่นเต้นขนาดนี้และเราไม่สามารถใช้เวทีนี้ได้ในวันนี้ วันนี้มีการแข่งขันระหว่างเรากับสถาบันศึกษาขุนนาง น่าเสียดายมีเพียงปีที่3ขึ้นไปเท่านั้นที่สามารถไปดูงานนี้ได้เราอาจมีโอกาสได้เห็นหากการพบปะนี้ดำเนินไปจนกว่าสถาบันศึกษาจะเลิก ทำไมเราไม่โดดเรียนล่ะ มันเต็มไปด้วยอาจารย์ที่นั่นลืมมันไปซะ ถ้าอย่างนั้นก็อย่าไปเรียนแบบศึกษาด้วยตนเอง นักเรียนในชั้นเรียนเล็ดลอดเข้าสู่การสนทนา อาจารย์นีเดิลที่ไร้มนุษยธรรมจะไม่ให้ข้าเข้าร่วมการแข่งขันวันนี้ใช่ไหมสถาบันศึกษาเพนโตถูกสถาบันศึกษาขุนนางข่มไว้อยู่เสมอผู้ที่เป็นตัวแทนของเรานั้นโชคร้ายยิ่งกว่านั้นข้ามีเพียงแค่เชือกเท่านั้น ซูเย่มองที่เอวของเขาอย่างผิดหวัง เสียงกริ่งสำหรับชั้นแรกของช่วงบ่ายดังขึ้น ขณะถอนหายใจนักเรียนในชั้นเรียนพลิกเปิดหนังสือเวทมนต์ ซูเย่ฟังบทเรียนอย่างจริงจังและทำแผนที่ความคิดง่ายๆอย่างรวดเร็วหลังจากจบชั้นเรียนจากนั้นเขาก็ใช้เวลาในการไปเรียนวิชาที่เขาขาดเรียนในตอนเช้า วิชาที่2ถึงวิชาสุดท้ายยังไม่จบเมื่อนีเดิลเดินเข้ามาและขัดจังหวะวิชาประวัติศาสตร์เวทมนต์คาถาที่กำลังดำเนินอยู่ อาจารย์คาเทลิอัดแห่งวิชาประวัติศาสตร์เวทมนต์คาถาดูเหมือนจะรู้เรื่องนี้มาก่อนแล้วเขาหยุดบรรยายทันทีที่นีเดิลเข้ามาในห้อง ใบหน้าของนีเดิลไร้ซึ่งการแสดงออกเขากล่าวว่าการแข่งขันระดับทองแดงและเหล็กดำสิ้นสุดลงแล้วตอนนี้เรากำลังจะทำการต่อสู้เชิงปฏิบัติในระดับผู้ฝึกหัดนักเรียนทุกคนสามารถไปชมการแข่งขันที่เวทีได้ เสียงเก้าอี้กระทบพื้นดังขึ้นพร้อมกันทุกคนคว้าหนังสือเวทมนต์และวิ่งออกจากชั้นเรียน บางคนจากโต๊ะที่ห้าไม่ขยับ ซูเย่ไม่ต้องการไป พาลอสและโรลอนต่างก็ขมวดคิ้ว นีเดิลบอกพาลอสและโรลอนว่าเจ้าสองคนสามารถมองจากหลังคาห้องสมุดข้างสนามกีฬาได้ ทั้งสองเลิกคิ้ว ในที่สุดนีเดิลก็จ้องไปที่ซูเย่ ซูเย่รู้สึกถึงการจ้องมองของนีเดิลและพูดด้วยความหงุดหงิดว่าท่านอาจารย์ข้าปวดท้องข้าไม่อยากไป